i

you do No. 后在。 来。 สิส่งิาชางบาดแผลนี่ถ้าเราไม่มีจุดๆนี้เราจะไปถึงกรแตสรูานพระพุทโได้ไหมปฏิทินปฏิทินที่ก็มีวัสมิชนุสเพกุณตุสังคปาจะดูการละยธามิชที่วิยธาสต สันปัตะหารเจ้าเรียกวก็อวยพรให้พรเกอออกตุนญาติโยมหลังจากสังเกตเจ้า,าเรียกวก็มีการปฏิบัติธรรมังสมาธิจนกว่าจะหอดเวลาจากนั้นก็มีการบินทบาท ตอนสวยตอนเพลนออกตอนหยาดโยนโก็มาร่อใส่บาทถวายอาหารเกปปปิสุสงเจ้าภาพ,ก,พากล้มือนี้เพิ่นก็ได้เตรียมมาใส่บาททำบุญ เพื่อเป็นการสะสมคุณงามความดีของแต่ละคุณเพื่อนก็นเลยมีจิตอนโมทนายินดีรวมกันมาถวายพัตหารแด่พระภิกขุสงได้ออกตนญาติโยมพอขาวเม่ขาวที่มาปฏิบัติธรรมรวมกันในมือนี้ คนที่มาก็มีจิตเด่ยมใสในพระพุทธศาสนาในขารพ จากพระภิกษุได้ตักอาหารเดวนัางจากนั้นออกตญยานโยมพวาขาไน่ขาวก็ววไเลยมาตักอาหารไปรับประทานเช่นเดียวกัน ไวยใ่ให้พรแกออกตนหยัดโยมทุกทานดีมากรวมทำบุญถวายอาหารถวายเข่าถวายน้ำแกพระภิสูุสงเพื่อเป็นสิริมงคลเพื่อนกอ่ออวยใจให้พนแต่เราทุกทานจงมีความสบัสด,ดีภาพในการ หตุกิจการงานทำการงานทุกอย่างสุขภาพจงมีแต่ความพาสุขสวัสดีรยทัวนาทุกคนทุกทานจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองในนาทีการงานของแต่ละทานในการใส่ชีวิตของแต่ละคนขอให้มีแต่ความพาสุขความเจริญ ตลอดยิ่งยิงขึ้นไปไดยูได้เห็นธรรมตามความเป็นจริงของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พิ่นได้ตัดไว้แล้ว โยมก็มีจิตใจใส่ศรัทธาเละเล่มาทำบุญรวมกันอีกครั้งนี้ก็ขอจงมีแต่ความพาส,สวสดีเนตโก็มีกิจกรรมในวันนี้เป็นวันที่26ของการปฏิบัติธรรมรวมกันเป็น6วันของการมาปฏิบัติธรรมที่แห่งนี้นะ ວັນທັມມະຊີວິໄສເ